ทิพยประกันภัย จัดพลังบุญทิพยร่วมสร้างครั้งที่ 208 สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล และสืบสานพุทธศาสนา ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก ดร.สมพร สืบถวิลกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัททิพยกรุ๊ปโฮลดิ้ง จำกัดมหาชน และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัททิพยประกันภัย จำกัดมหาชน คุณวิชุดาไตรธรรม ที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัททิพยประกันภัย จำกัดมหาชน และดร.ดนัย จันเจ้าฉาย ประธานมูลนิธิธรรมดี นำคณะสื่อมวลชน ร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งถือเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลก และกราบสักการะพระพุทธชินราช พระพุทธทองคำอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพนับถือของพุทธศาสนิกชน และมีประวัติมาอย่างยาวนาน โดยกราบนิมนต์พระราชรัตนสุธี เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช มาเป็นประธานสงฆ์ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันถวายผ้าไตร จตุปัจจัย และสังฆทาน พร้อมกรวดน้ำรับพร เพื่อความเป็นสิริมงคล คณะพลังบุญทิพยร่วมสร้าง ได้เดินทางต่อไปยังวัดแสงแก้วโพธิญาณ เข้ากราบนมัสการพระภาวนารัตนญาณ หรือครูบาอริยชาติ อริยจิตโต เจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณ และร่วมพิธีเปิด skywalk ไหว้พระเสียวหนึ่งเดียวในโลก พระภาวนารัตนญาณหรือครูบาอริยชาติ อริยจิตโต กล่าวเพิ่มเติมว่า การที่จัดตั้งวัดแสงแก้วโพธิญาณ และมีการจัดทำ skywalk แห่งนี้ขึ้นมา ไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานพุทธศาสนาเพียงเท่านั้น แต่เป็นการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้ชาวบ้านมีรายได้ ซึ่งถือว่าเป็นการทำเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทิพยประกันภัย พร้อมโดยคณะสื่อมวลชน ยังได้ทำพิธีสืบชะตาหลวง โดยกราบนิมนต์พระภาวนารัตนญาณ หรือครูบาอริยชาติ อริยจิตโต มาเป็นประธานสงฆ์ซึ่งถือเป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวล้านนาที่เชื่อกันว่าเป็นการต่ออายุหรือต่อชีวิตของบ้านเมือง หรือของคนให้ยืนยาวแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ นอกจากนี้คณะพลังบุญทิพยร่วมสร้างได้เดินทางไปยังวัดห้วยปลากั้ง วัดที่มีเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เพื่อเข้ากราบนมัสการ พระไพศาลประชาธรวิ หรือพระอาจารย์พบโชค ติดสว่างโส เจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้ง เพื่อเจริญพระพุทธมนต์ถวายผ้าไตรจตุปัจจัยไทยธรรม สังฆทาน และร่วมกันบริจาคสมทบทุน ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ แก่โรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคม หลังจากนั้นทิพยประกันภัยและสื่อมวลชน ได้ร่วมกันผูกผ้าแพรสามสีพระธาตุประจำปีนักษัตรเพื่อความเป็นสิริมงคล